รีใหม่รีใหม่
อ้า
เดี๋ยวนะตอนนี้เป็น
ยัง
เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะ ก็คือเที่ยงคืนเกาหลีละเราจะมาดู
มา
เอ็ม วี น้อง POW เพลงใหม่กันนะคะ
น้องฮงอ่ะน้องฮง
ขอจอใหญ่ๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับแป๊บหนึ่ง
พี่ให้โอกาสคอมหนูหน่อย
อุ้ย
อุ้ย
อืม
ฉันนั่งดูอยู่
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ดงยอนดงยอนสวยมาก
โอ้โหโอ้โหใจเย็นนะ โอ้โห
ดูกล้ามก่อน
โอ้ยหล่ออ่ะ
เหนียว
โอ้ยน่ารักเนาะ
นางเอกของเรา
อืม โอ้โห
เอฟ
โอ้ย โอ้ย
นางเอก
โอ้อุ๊ย
รู้เลยนะคะ
อืม
อันนี้ใครอ่ะ จงบินเหรอ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เป็นไงพี่เนี้ย
โอ้ ย
อันนี้โอปโป้ป่ะ
โอ้โห โอ้ย
มากเลยอ่ะ
โอ้โห เอ้ย
โอ้ยมีสร้อยคอด้วย
อะไรอะไรก็เพื่อเธอ
โอ้โห
โอ้
โอ้
ย
ย
น้องดาจองคือนางเอกของเรื่อง
อยากเป็นแมว
น่ากลัว ที่ไหนอะ
อยากใส่สร้อยบ้าง
เอ้ย
ฮะ
อยากได้ เสียงมันอะ ทำไม เอ็ม วี น่ารักจังอะรอบเนี้ย
อืมเครดิตน่ารักดีอะ
น่ารักมาก
อะไรใหม่ๆเนาะ
อะไรใหม่ๆนะ
อยากได้แหวนค่ะ
เดี๋ยวชี้ว่าขายหรือเปล่า หรือเปล่า
น่ารัก
อ่ะเริ่มใหม่อีกหนึ่งทีเป็นธรรมเนียม
อีกรอบ โอเค
อยากหยุดตอนไหนบอกนะทุกคน
recap นะคะตอนนี้
ปัง
น้องฮงอ่ะ สุดมากอะสุดใจที่
ได้ยอดหล่อมากนะ
ยอด
ย้อนหล่อมาก
เอ็มวีเนี่ย
จริงหล่อมาก หล่อทุกคน
아직 어려워 다정해지는 법
อันนี้
จะบ้า
네 앞에 서 면 자 꾸 섣불러져
วิกนะอันนี้ใส่วิกนะ
น่ารักมากอ่ะ
All I wanna say is I want you. You just gonna stay, come through. 아직 어려워 다정해지는 법. Oh, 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 순해 보이는 눈빛으로 은은한 미소를 머금고
หล่อมากอ่ะ
티 안 나게 배려하는 법까지
เหนียว
ฮยอนบินจ้องมองนะคะ
연습 했는데 너의 눈동자를 볼 때면
ใจเสพแม่ใจเสพ
입만 열면 버버버버버버대 이런 이게 아닌데 어떻게 느껴질까 우습게 보였을까
น่ารักอ่ะ
I try to be polite. 누가 알아줄까 이 맘 아직 어려워 다정해지는 법 네 앞에 서면 자꾸 섣불러져 All I wanna say is I want you. You just gotta stay, come through. 아직 어려워 다정해지는 법
อืม
친절함과 다정함은 너무 영이 다르지
เพลงฟังง่ายเหมือนเดิม
너 를 보는 내 표 정이 위선적인 모습과는 다르길 그게 어려운 거야 괜히 나만 어색한 거야
เหมือนเดิม โอ้ โห สุดอะของจริง
혼자 진심이고 싶은 내 모습이 왠지 촌스러운 거야 아, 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 아. 어떻게 느껴질까 아, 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 아. 우습게 보였을까
อันนั้นคืออะไรอาหารแมวเหรอ
I, I, I try to be polite.
ไม่น่ารัก
아, 아, 누가 알아줄까 이 맘 아직 어려워 다정해지는 법 네 앞에 서면 자꾸
สุดจริงคนเนี้ย
All I wanna say is I want you. You just gotta stay, I'll come through. 아직 어려워 다정해지는 법
อันเนี้ยดีเออเอ
โคตรหล่อละมุนมาก
โคตร
อ
แบบ
ยอด
ยอด
ยอดตะโกน
ตะโกน
ว้าว
น้องพง
ตะโกนว่า
เออ
ขอบ้างค่ะ
อืม
เขาบอกว่าน้อง POW ปั้นอันนี้เองอะไอ้แก้วดาจงไอ้ถ้วย
อ๋อ อืม โอเค
มีนางเอก เอ็ม วี จริงๆด้วยแต่เป็นแมว
เดี๋ยว
เป็นไงบ้างคะ
แมวร้านนี้จะต้องมีอันนี้นะคะสร้อย
บ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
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 น่ารักมาก น่ารักมาก
ขอรีวิวน้องฮงในฝากความ ขอรีวิวน้องฮงฝากความ
จะบ้า
อันนี้อันนี้ยังไงนะคะ เป็นไงคะ
น้องคงยังไงบ้างคะ
ยังไงนะ เป็นไงบ้างคะ
นี่เหรอ
ได้เราได้ใคร เราได้ใคร เราได้ใครไหนเล่นสิ
เดี๋ยวนี้ค่ะสองสาม
หนึ่งสองสามปั๊ม
ปึ้งอ่ะได้ค่ะ
อ่ะได้พา
โอเค
ว พี่ไหนไหนคนนี้ของทีเด็ดทีเด็ดเล่นให้ดูหน่อย
ไหนดูซิไหนดูซิหนึ่งสองสามปึ้ง
เออสองสามเอ อน้องหง ไม่ตกใจนะ โอเค เก่งมาก
สู้ๆค่ะบ๊ายบาย
อันนี้อยู่ที่ร้านไหนหรอโอ้แก้วดูสวยเนาะ
ดูไม่ออกเลย
โห แก้วดีมากเลยดูดิ อุ้ย
อันนี้แบบทำเป็นวี
ดูสิ อุ้ยเป็นไงอ่ะเอาเหรอ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยอันเนี้ย
ขอบใจนะ
ขอบใจนะ